มเงินนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะ จำผมไว้เลยนะครับ คันแดงนะผมจะทำให้ดูนะ เผื่อบางคนไม่เชื่อนะ อ่า แล้วก็เข้าไปที่เพจก่อนนะครับ Facebook นะ แล้วก็เขียน อ่า คำว่า CarX Street นะครับ นี่ครับ โลโก้ต้องตามนี้เลยนะครับผม ชื่อเอาให้ตรงนะ อืม เนี่ย เนี่ยครับผม เขาจะมีรูปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทักไปบอกเขาได้เลย อ่า เสร็จแล้วก็กดที่ข้อความได้เลยครับ เดี๋ยวลองทักเขาไปดูนะครับ ก็ สิบ นาที อ่า ผมลองพิมพ์อีเมลกับรหัสนะครับ แล้วก็ให้เขาปั๊มให้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็เข้าเกมมาอีกรอบนึงนะ อ้าว ทำไมยังไม่ได้ล่ะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวปัดทิ้งดูนะครับผม เดี๋ยวจะได้นะ อ่า เดี๋ยวลองเข้าเกมใหม่อีกรอบนึงก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าเพจกันนะครับ อ่า เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมครับ อ่า นี่นะครับทุกคนดูนะครับ เงินกับเวลกับทองนะครับ ทะลักเลยนะครับผม ล้นมาก โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า เอาไปเล่นโหมดออนไลน์ได้ไหม ก็เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ อยากได้แบบ เบนซ์ อ่ะ พวก จี ที อาร์ อย่างเงี้ย มาแต่งนานแล้ว ก็เดี๋ยวผมข้ามไปคลาสสามเลยแล้วกัน คลาสหนึ่งนี่ ขอซื้อไว้หน่อยครับ อ่า นี่นะครับ ผมชอบมากคันนี้ คันนี้ แล้วก็เบนซ์อีกคันนึงครับ เดี๋ยวผมหาเบนซ์กันนะ อ่า เนี่ย เจอแล้วครับผม เอ็ม จี ที ซี นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาไปแต่งดูนะครับผมว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ลองไปเล่นโหมดออนไลน์ให้ทุกคนดูด้วยนะ เดี๋ยวผมสลับคันก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่คันนี้ อีกคันนึง อ่ะ อันนี้คือมันยังไม่ได้มีโกดังนะครับ อ่า ผมซื้อโกดังแล้วก็เอารถไปแต่งดูนะ อันนี้แต่งสวยก่อนนะ เดี๋ยวแต่งแรงนี่ เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปหน้านะครับผม เข้าไปแต่งกันเลยครับ นี่นะครับ ชุดแต่งเขาจะอยู่ด้านนี้นะ เราเข้าไปแต่งด้านซ้ายก่อนนะครับผมนะ เนี่ยครับ ซื้อได้ทุกอันนะครับผม ซื้อได้หมดนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีดู เดี๋ยวเรากันนะ ชอบไหมทรงนี้ อาจจะเปลี่ยนทรงนิดนึง อืม ล้อไม่ได้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนสีดูก่อนนะ เนี่ย สวยมากเลยครับสีนี้ ชอบมาก ล้อสีดำ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราผมจะลองไปเล่นโหมดออนไลน์ให้ดูนะครับ ว่าเข้าได้หรือเปล่า อ่า อ่า นี่เข้ามาแล้วนะครับผม เขาจะบอกว่าเนี่ยมีโหมด Battle นะครับ สามารถท้ากันแข่งได้นะ แล้วก็จูนรถแรงๆนะครับ แล้วก็ไปแข่งกับในโหมดออนไลน์กับเพื่อนเราได้เลยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ เข้ามาเจอแล้วนะเนี่ย เงินก็ยังอยู่นะครับ เล่นได้ปกตินะ เล่นโหมดออนไลน์ได้เลยนะครับ เจอเพื่อนๆแล้วครับ อ่า ถ้าเราแต่งแรงๆมาแล้วก็มาแข่งกับเขาครับ เส้นนี้นะครับ แน่นอนจริง ซัดกันตลอดเลยเนี่ย ผมเห็นในแมปนี่คือแบบ เขาวิ่งกันตลอดเลยนะ เนี่ย ก็คือสรุปแล้วนะครับ ปั๊มเงินมาก็สามารถเล่นได้ทุกโหมดนะครับ เล่นออนไลน์ได้แต่งได้ทุกอย่างเลย ไม่มีจำกัดนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปแต่งแล้วก็จูนรถมาแข่งกับคนอื่นดูนะครับ คลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ